เกิดเป็นหมู่ อีกดอกหนึ่ง อืมกำลังงาม ครับอืมถือพี่พี่เป็นหมู่อยู่พี่ อุ้ยดีครับผมเห็ดกอแดง กอแดงล้วนๆลายคักเอากระตามาบ่พอครับผมจนได้ใส่ อ่ะพอกัน อี พี ที่สองครับผมเก็บเห็ดกันต่อนะครับผมมันยังเศร้าอยู่นะครับก็คิดว่าจะหาต่ออีกจากน้อยนะครับผม อ่ะมาลุ้นนำกันว่าสิหมานคือเก่าบ่เนาะครับเนาะ ได้ไปตาหนึ่งแล้วนะครับเอาไปเก็บ ลงมาหาใหม่ เริ่มใหม่ครับผมนี่กระตาเป่าครับ มาดูว่าสิหมานคือเก่าบ่ อู้นดอกหนึ่ง แม่นบ่ นี่ครับ นี่ แม่นขึ้นลาเตะ ดอกตูมมันเกิดอยู่เลิกๆครับผม ขึ้นล้าหน่อยหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับผม มองเป็นแปลนไฟใหม่นี่เกิดบ่ค่อยหลายครับ ดอกเดียว พอแล้วครับหมู่หนึ่ง เดี๋ยว โอ้ทั้งพีกับนี้ครับผม เริ่มบานหลายแล้วนะครับ ได้อยู่ นี่ห้อยเพิ่นเคลียร์ไว้นะครับนี่ มองใบไม้นี่เพิ่นเคลียร์เบิดโอ้นี่เด้โอ้นี่อีกเนี่ย นี่ สามดอก เอาดอกนี้ก่อนครับ โอ้ เป็นหมู่เลย ทั้งพี่กับนี้ครับผม เกิดเป็นหมู่ อืมนี่มองนี่ดอกกำลังงามครับผม อันนี้ เกลือ อีกดอกครับ ดอก ดอก มองที่เป็นใบไม้นี่เพิ่นเคลียร์แตกเบิดครับผม ดอกเทาๆเพิ่นบอก อีกดอกหนึงนะครับ มีหมูบ่ หมูไม่มี ขาใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ดอกตุมๆ โอ้เปีย อืม สามดอก นี่ อืมเปื่อยบ่ได้ อืมเถาเบิด เถากินเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ได้บ่ดอก โอ้ ได้อยู่นะครับ นี่ดอกตูมดอกหนึงดอกตูม ห้อยเพิ่นเก็บ แต่ว่าอยู่นี่ดอกหนึงนะครับเนี่ย ดอกตูมๆนี่ มีอีกบ่ อืมนี่หมู่หนึ่งครับผม นี่หลายดอกอยู่ครับ นี่อันนี้ก็เห็ดกอคือกันครับผม แต่ว่ามันได้ออกขาวๆนะครับ อันนี้ รสชาติก็คือกันเลยครับ ขึ้นล้าก็มีนะครับผม ได้พอดอกนี่ ทรงเถาๆ อุ้ยตาล่างยากครับมื้อนี้ ได้อยู่ครับ เห็ดเพาะ แก ขึ้นลา อันนี้บ่ได้ครับผม อืมถือพี่พี่เป็นหมูอยู่พี่ ดอกกำลังงามครับผม ไม่ทับ อีกดอก อีกสามดอกนะครับ เปื้อนเบิดเห็ด <laughs> ฝนตกค่ำนะครับผม อืมเบิ่งห้อยไอ้ เพิ่นเคลียร์ถิ่มนะครับ ดอกเทามัน มันห้อยตัดขาเต็ม เหลืออยู่นี่สองจูม นี่ อันนี้มันขึ้นมาใหม่คือจังใด เพิ่นบ่เห็นนะครับ แกงกำลังแซ่บๆห้อยเพิ่นเก็บมองนี่ แล้วเบิดเหลืออยู่นี่สองดอกครับผมนี่ นี่นี่นี่ อีกดอกหนึ่ง มุดขี้ดินขึ้นมาครับผมเห็ดก็ได้ นี่ครับ ดอกหนึ่งปวกกำลังกินครับผม นี่ ได้ป่ะเนี่ย ดอกนี้บ่ได้ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ แมงเจาะ ดอกงามอยู่เอาดอกครับ สองดอก สองดอก ขึ้นล้าแล้วครับ อีกดอกนึง เอ็ดโก อุ้ยเห็นอีกดอกนึงแล้วครับผม เอาละเริ่มมาแล้วครับผม อีกดอกนึง นี่อีก ครับ มองเป็นแปลนนี่บ่ค่อยเป็นมูนะครับผม เกิดกระจาย ขี้ดิน สองดอก อีกครับผม อู้ยเปื่อยเบิด เก็บได้บ่นี่ เดี๋ยวเลือกเอา เปื่อยแล้วครับ ดอกนี้เด็ เปื่อย บ่ได้ครับ สองดอก นี่ เรื่อยๆครับผม อืมนี่อีกหมู่หนึ่ง พุ่นใต้พุ่นก็มีครับ โอ้ เสียที่แมงมันกินหมด อันนี้ก็ขึ้นล้าครับผม เหลือบ่กี่ดอก ดอกใหญ่ได้อยู่ เสียทิมตั้งหลายดอก นี่ดอกนึง ดีอยู่ครับดอกนี้ เอาละ ดูเด้ เปื่อยโอ้นี่นี่ นี่ครับผม โอ้ พูดอะดอกน้อยมัน เก็บรถครับผม แกงได้คำหนึ่ง นี่ ขึ้นล้าครับผม กำลังงามครับผม อู้ ข้างล่างก็มี นี่ นี่ พูดอะ หลายดอกอยู่นะครับเนี่ยพูดอะ ดอกนี้ก็งาม นี่ดอก อืมเกือบบ่เห็น นี่ครับสองดอก นี่ สองดอก นี่นะครับเนี่ย สองดอก นี่ดอก เกิดเป็นหมู่ครับต้องหาเบิ่งดีๆนี่ แต่ว่ากับบ่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ กระจายออก ดอกนี้ไม่ทับเดี๋ยวได้ ได้ไปไหน แตกเปิด เอาครับ นี่ดอกหนึง โอ้เพีย ขึ้นลาเบิด พูนครับอีกดอก จากดอก บู ดอกงามเลยครับ สองดอก นี่ดอกหนึ่งครับผม เริ่มห่างแล้วครับมองแล้วดอก อีกสองดอกครับผม ห้อยเพิ่นเคลียร์ไปแล้ว อืมกำลังงาม ครับ นี่ครับดอกนึง อืม ดอกนี้ผมเคลียร์พังไปแล้วครับผม จะดอก สองดอก นี่ครับเนี่ย นี่นี่นี่ ดอกงาม นี่ดอกนึง สองดอก ขาผุแล้วครับ ได้บ่ดอก บ่ได้ ดอกหนึ่งครับ เอาละ ตาสองเฮา เต็มอีกแล้วครับผม พูดนะ สองดอกครับ นี่อีกครับผม สามดอก นี่ มาเกิดน้ำคุ้มหญ้า ดอกกำลังงามครับผม เอาละ มานอยู่ครับผมนี่ มา เอาละครับผมก่อนกลับบ้านมาเบิ่งผลงานกันก่อนนะครับเนาะ ออกจากป่ามาแล้วครับบู๊เบิ่งผลงาน หลายคักเห็ดกอแดงพูดอะเห็ดกอแดงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเห็ดอื่นก็มีอยู่ครับผมเห็ด
เจ้า เกือบร้อยเจ้าเห็ดอื่นผสมอยู่เจ้า
อ่าแป้งเห็ดนาแลเห็ดทานก็มีอยู่ครับผมแต่ว่าบ่หลายส่วนหลายนี่เป็นเห็ด
เห็ดกอแดงเจ้า
เห็ดกอแดงนะครับผม
เจ้า
อันนี้ของผมเด้อครับเด้ออันนี้ตาสุดท้ายนะครับอันนี้ตาแรกตาแรกก็
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงมาใส่ถุงมาสองถุงนะครับผมนี่ครับเห็ดกอแดง อันนี้ของน้องแพงได้สองตา ตาที่สองเกือบเต็ม
จ้ะนี่ตาแรกตาสองเกือบเต็ม
เอาได้หลายอยู่ครับผมพุ่น อุ้ย หลายคัก มันมันพี่น้องครับผมจนได้ใส่ถุงมื้อนี้เอากระตามาบ่พอครับ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านก่อนแล้วครับสวยเติมแล้วครับเอาไว้มือหน้าพามาเก็บไม้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มันมัน